ฟื้นคืนชีพมาแล้วเนี่ย
<laughs>
เหมือนแบบพอไมกี้เปลี่ยนผู้จัดการเนาะเขาก็บอกว่ามันจะได้เห็นปณิดากลับมาแบบ
ค่ะ
return กันไหมอะไรอย่างเงี้ยมาค่ะแล้ว
อาค่ะแล้ว
เป็นไงบ้างในมุมของเราไม่ได้มันจะมีโอกาสไหมยังไงยังอยู่ช่องเดียวกันอย่างเงี้ย
ยังอยู่ช่องเดียวกัน หนูคิดว่าต้องมีโอกาสได้แบบเจอการร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไมกี้ก็ต้องเติบโตไปอีกไกลมากๆเลย อย่างล่าสุดก็เห็นไมกี้ได้แบบได้รับโอกาสใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดตามอยู่ ดีใจด้วยมากๆเลย
เรามีคุยกับน้องให้กำลังใจน้องไหมตอนที่น้องโพสต์แบบเปลี่ยนผู้จัดการ
มีค่ะ มีค่ะ ก็เข้าไปให้กำลังใจเหมือนกัน
แสดงว่าหลังบ้านเราก็ยังแบบ รักกันดีปณิดากลับมาแน่ใช่ไหม
เราได้เห็นไหม feedback ที่แบบว่าแบบแฟนๆแบบเรียกร้อง
ยังรออยู่
เห็นค่ะ เห็นต้นกล้วยเต็มเลย
เออ
เขารออยู่เขารอเขารออยู่
เขารออยู่
คือเขาเรียกว่าอะไรปณิดานี่แบบ มัธยัสถ์เอ้ยไม่ใช่ปณิดานี่คือเหมือนแบบประหยัดเขาเรียกว่าอะไร
มัธย อดทน ยังไง
มีนิดๆหน่อยๆก็
คือเขาเห็นนิดๆหน่อยๆเขาก็แบบ happy แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเสพเล็กๆน้อยๆก็ได้
ใช้คำไม่ถูก
เราจะมีเสิร์ฟแบบว่าต่อเรือลมหายใจเรือปณิดาไหม
หนูว่าต้องอยู่ที่ผู้ใหญ่แล้วค่ะ ยังรับงานคู่กันอยู่นะคะ
ก็รอลุ้นเนาะ
รอ
ก็รอลุ้น
ก็ถ้ามีโอกาสรับแน่นอนค่ะ
โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ปิยดา